โอ้ ขอบคุณค่ะลูก <laughs> กองไม้นี่เหรอ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ทางเข้าน้ำตกเจ็ดคตครับ มารอถ่าย เจ้าพญาปากกว้างอกเงิน น่าจะเป็นรังสุดท้ายของแถวนี้ของปีนี้ละ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวมีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นไปพักกันที่แถวๆเขาใหญ่กันต่อ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ด้านนี้มันคาบเหยื่อใช่ไหมครับ
มันเหมือนแมงวันเหรอ
มันคล้ายมาแมลงวันแต่ไม่ใช่หรอกมันน่ามันน่าจะเป็นต่อหรืออะไรสักอย่าง
ไม่ใช่เขาแตน แต่น่ากลัวนะ
รอบที่แล้วเข้ามานั่งฝั่งนี้ไหม
ผมเพิ่งมาตรงนี้ครั้งแรกเลยครับ
อ๋อนึกว่ามาก่อนเลย
พอดีจะเข้าไปพาที่บ้านไปเที่ยวเขาใหญ่ก็เลยบอกว่าขอแป๊บหนึ่ง
อ๋ออ๋อนี่อยู่ในรถใช่ไหม
ครับ ใช่ครับนั่งรอเรื่องกันอยู่ครับเขาบอกว่าชั่วโมงหนึ่ง
เอ้าเลนข้างบนดันลงข้างล่าง
โอ้หมาคู่ ข้าวขี้ไปเลยทิ้งในน้ำนะทิ้งตรงนั้นเลย ทันไหม
เจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ดเลย
เจ็บจี๊ดเลย
โอ้ ขับขี้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับกะว่าคาบแล้วจะบินออกซ้ายผมก็แพนรอซ้ายมันเลี้ยวขวา
คิดเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย โดนเหมือนกัน
อืม
She wrote you a letter so you wouldn't forget her. Wish I could care less. It isn't my place to know what it said.
ชั่วโมงทองของพี่ปั๊บ
หมดแล้วครับ มันได้หมดลงแล้ว โอเค ก็ยังดีครับ
ชั่วโมงทองของพี่ปั๊บ เดี๋ยวผมจับให้
ขอบคุณครับ ได้มันได้หมดลงแล้ว ผมกลับมานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับชั่วโมงแล้วครับสิบโมงครึ่งแล้วครับขอบคุณพี่หมูครับสวัสดีครับ
ตรงเวลามากสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะพี่ปั๊บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ
ระวังของร่วง
ครับผม โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขครับฮอลิเดย์
ครับผมเช่นกันครับ ก็ถือว่า พอใช้ได้ครับ สำหรับทริป หนึ่งชั่วโมง เจ็ดคตอกเงิน ก็ พอไหวพอไหว เดี๋ยว พาที่บ้านไปทานข้าวต่อ แล้วก็ไปเที่ยว ที่เขาใหญ่ เดี๋ยวไปดู สิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นกันต่อครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ไปเลยไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย